วันนี้นะครับเราก็อยู่กับกล้อง Insta สามหกศูนย์ Nano นะครับ หลายคนนะครับเข้าใจว่ากล้องตัวนี้ต้องใช้ต่อกับ iPhone เท่านั้นนะครับ ซึ่งที่จริงแล้วก็ไม่ถูกสักทีเดียว เพราะว่ามันสามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องต่อกับ iPhone เลย ซึ่งตอนนี้ผมก็ถือตัว Insta สามหกศูนย์ Nano เพียวๆนะครับ ไม่ได้ต่อกับ iPhone นะครับ ครับก็ทดสอบให้ดูว่าการใช้งานวิดีโอนะครับ มันก็จะได้ภาพประมาณนี้นะครับ กล้องตัวนี้นะครับจุดเด่นอีกอย่าง
Forget everything you know about economy.
หนึ่งที่ว่าเด่นกว่าตัว สามหกศูนย์ ตัวอื่นที่ผมเคยเล่นมานะครับก็คือ
With over two thousand five hundred channels, including live sport,
มัน สามารถ ถ่ายทอดสดเป็นไลฟ์ขึ้น channel ต่างๆได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ในขั้น beta อยู่ก็อาจจะใช้งานยากนิดนึง แล้วก็สามารถ record ได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะครับ แล้วก็สามารถอัปโหลดขึ้นเป็นตรงๆก็ได้นะครับ เป็นแบบภาพที่อยู่ในแกลเลอรี่ของ Facebook หรือว่าจะใช้ผ่านตัวระบบแพลตฟอร์มของตัว Insta ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ทดสอบให้ดูกันประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราคงจะได้ดู review ฉบับที่เป็นบทความเต็มๆกันอีกทีนะครับ ไว้เจอกันครับ